คุณผู้ชมคะผู้ที่สมควรได้รับโอกาสนั้น คือผู้ที่แสวงหาและไขว่คว้าในโอกาสเหล่านั้นค่ะ ในการแก้ไขข้อผิดพลาดของตนเองจากเยาวชนที่อยู่ในความคุ้มครองของการดูแลสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ที่เคยผิดพลาดนะคะนำมาสู่การฝึกฝน พัฒนาและส่งเสริมการศึกษาตามระบบของกองทัพ เพื่อให้เป็นคนที่มีคุณภาพค่ะ โดยได้สมัครเข้ามาเป็นทหารกองประจำการ กลับตัวกลับใจ และเชื่อว่าสังคมนั้นจะให้โอกาสพวกเขานะคะและนี่ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดอีกชิ้นหนึ่งจากกองทัพบก นั่นก็คือการให้โอกาสค่ะ ติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษโดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 2 ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โอกาสคือสิ่งที่ทุกคนปรารถนาครับ และการได้รับโอกาสนั้นจะยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่ได้รับ ในโอกาสที่พูดถึงในวันนี้ กองทัพบกของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และผมขอพาทุกท่านมาอยู่ที่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างที่ 202 กรมทหารช่างที่ 2 ครับ ท่านผอ.ทราบถึงโครงการนี้จากที่ไหนได้อย่างไรครับ
สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ได้รับโอกาสอันดีครับ โดยท่านสัสดีจังหวัดนะครับ ก็เข้ามาประชาสัมพันธ์โดยนำหน่วยค่ายทหารกองร้อยกองพันต่างๆเนี่ยเข้ามาได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็รู้สึกว่าเด็กจะให้ความสนใจ แล้วก็ประชาสัมพันธ์การให้กับผู้ปกครองทราบว่าเป็นทหารเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ ผู้ปกครองก็เห็นชอบเห็นดีด้วยประกอบกับเด็กหลายๆคนเนี่ยเห็นช่องทางที่จะมีอาชีพที่ตัวเองชอบครับทหารเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เด็กบอกว่าสง่างามใส่เครื่องแบบแล้วเท่เด็กก็เลยอยากจะเป็นทหารนะครับ
สำหรับตัวเยาวชนเมื่อตอนอยู่สถานพินิจเนี่ยท่านผอ.คงได้เห็นแล้วแหละว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไร แล้วพอเข้ามาอยู่ที่หน่วยฝึกผ่านไปแล้วเดือนหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสิ่งที่เห็นเลยก็คือ บุคลิกภาพนะครับความมีระเบียบนะครับแล้วก็ลักษณะคำพูดนะครับมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับตลอดจนได้มานั่งพูดคุยเมื่อกี้นี้ครับก็พบว่าเด็กเริ่มมีความคิดเริ่มมีมุมมองที่ดีกับอนาคตของตัวเองครับโดยใช้วิธีการทหารเป็นสื่อสำคัญนะครับอันดับแรกเลยต้องขอชื่นชมนโยบายดีๆนะครับก็นโยบายที่ ใช้เด็กและเยาวชนที่มีความชื่นชอบแล้วก็ ใช้คำว่ามีใจรักในการเป็นทหารเข้ามาสมัคร
แนะนำตัวอย่างที่มีความเปลี่ยนแปลงสักนิดนึงจะเป็นใครก็ได้ฮะในแถวนี้ อันนี้คือน้องๆที่อยากอยู่ในสถานที่ทั้งหมดเลย
คนนี้ครับเมื่อก่อนนี้ ก็จะเป็นเด็กซุกซนอยู่ในสถานพินิจนะครับชอบเล่นกีฬาก็ แอบเรียนบ้างโดดเรียนบ้างเนาะ ทางสถานที่ก็เข้ามาเยี่ยมแล้วก็เห็นความ แตกต่างอย่างชัดเจนครับอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของบุคลิกภาพที่มีความสง่างามนะครับแล้วก็เมื่อกี้นี้ได้พูดคุยแล้วครับเขาก็เริ่มมีความคิดที่โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
เพื่อนในสถานพินิจกลับมาเจอเพื่อนที่เขาเป็นทหารด้วยกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างแตกต่างกันไหม
อยู่ข้างในบางคนก็เห็นแก่ตัวครับเอาตัวเองให้รอดครับ มาอยู่ที่นี่ได้รู้จักเพื่อนได้ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันครับ รู้สึกดีกว่าครับ
กับผมร้อยโทอานนท์เชิดเทียผู้ฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างที่202กรมทหารช่างที่2ครับสำหรับน้องๆที่จากสถานพินิจนะครับศูนย์ฝึก เด็กและเยาวชนภาค3นะครับซึ่งได้มารายงานตัวกับของหน่วยก็มีความประพฤติที่สามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนแล้วก็สามารถฝึก มีบางนายที่สนใจเข้าไปใน10ครับในกองทัพบกของเราเองนะครับจะทำหน้าที่ในการฝึกน้องๆแล้วก็ ทำให้น้องๆเนี่ยได้ปรับ ระเบียบวินัยนะครับทำให้น้องๆเนี่ยกลับไปอยู่ในสังคมที่บ้านนะครับได้อย่างมีคุณภาพและเป็นทหารที่ดีครับขอบคุณครับ
จากยอดดอยแดนไกลใครจะเห็น จากลำเค็ญเพียงใดใจยังมัน จะพ้องไทยชั่วนิรันดร์ สิ้นชีวันก็ยังห่วงห่วงแผ่นดิน